เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวข้อธรรมดาแบบใหม่ New Normal ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร มูลนิธิส่งเสริมการถ่ายภาพและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมตามรอยเสด็จพระราชดำเนินและชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพ ในการนี้ทรงบรรยายเรื่องภาพถ่ายฝีพระหัตถ์อาทิ
อีกรูปตรงนี้ก็คือ
ภาพฝีพระหัตถ์ที่ทรงวาดเกี่ยวกับพระอาการบาดเจ็บที่นิ้วพระหัตถ์
ตอนปีใหม่เป็นอาหารเช้า นี้
ภาพถ่ายสัตว์เลี้ยงในวังสระปทุม
ก็
เป็นสุกรแคระหนึ่งคู่
อันนี้ก็เป็นอีกภาพที่อาจจะค่อนข้างประหลาด คือไม่รู้ว่าแจกปริญญา แต่แจกปริญญาแบบไหนไม่รู้ น่าจะน่าจะหงายมือแล้วก็ จับปริญญาแล้วก็ยื่นไปก็แจกไปถูกับไอ้ตรงที่เขากั้นไว้ข้างหน้า จนกระทั่งสี่วันนี้ก็เริ่มเจ็บมาก แล้วก็เป็นสีแดง ก็เลยวาดรูป วาดรูปเอาไว้สำหรับเป็น เป็นที่ที่ระลึก แล้วก็ เป็นจดไว้ว่าจะมีอีกหรือเปล่า แต่เท่าที่ผ่านจากวันนั้นมาก็ไม่มีอาการเจ็บมือจาก การแจกปริญญาอีก ก็ใช้ทั้งยาไทยและยาฝรั่งจนกระทั่งก็ยังชั่วและหายดีไปในที่สุด สมาชิกวังสระปทุม คือมี มีอูดี้กับแอดดี้ ตอนนี้มามองทีไร นอนๆเงี้ยรูปร่างหน้าตาท่าทางเหมือนกันหมดเลย ก็จำไม่ได้ว่า นี่คืออูดี้หรือแอดดี้ เขาก็ เดิมเนี้ย ไปได้จากนครปฐม คนให้เขาบอกว่าเป็นหมูแคระ แล้วก็ตัว ใหญ่ที่สุดก็คือน้ำหนักประมาณ สามสิบกิโล ตอนแรกก็อุ้มสองตัวพร้อมกัน อยู่ไปอยู่มาก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล จริงๆใครๆก็บอกว่ามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล แต่ว่าเครื่องชั่งเราชั่งได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เลยต้องเชื่อว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปก่อน ก็ ไม่ได้รับประทานอะไรมาก ผักผักหญ้าๆผลไม้ แต่ว่า ทำไมโตขึ้นว่องไวขนาดนั้น แล้วก็เขาก็ดูเป็นหมูที่เชื่องและอารมณ์ดีมาก
<laughs> จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทอดพระเนตรนิทรรศการที่ได้พระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงบันทึกไว้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยภาพแขวนผนังจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาพ ภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์จำนวน สองร้อยสี่สิบหก ภาพ และอาร์ตวอลจำนวน สิบสอง ภาพ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ และมีการจำหน่ายหนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ธรรมดาแบบใหม่ New Normal New Normal ราคาเล่มละ เก้าร้อย บาท รายได้ทั้งหมดนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย